The End กันนะคะ ตรงไหนดี ตัวอะไรอ่ะ น่ารักจัง อุ้ย ทุกคน ดูขี่ดิ อ่ะ นั่งไม่ได้ละ เนี่ย น่ารักอ่ะ อ่ะ อย่างนี้เลย อุ้ย อุ้ย ตีได้ ตีถึงด้วย ทุกคนตีถึงนะคะ ตีถึงงั้นก็ตีไปเลยสิคะ 皆さんこんにちはสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ 4Rrz เอง ซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าขนาดตัวของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามเลเวลนะคะ เย้ ก็ตอนนี้นะคะเวล0นั่นเองก็ ใบไม้ยังใหญ่กว่าเราอีกนะคะ ซึ่งเกิดมานะคะเราก็ได้บันไดกับดินมานะคะ อย่างละสีเนาะ ก็คือเราต้องตัดไม้ เอ้ย เราตัดจากด้านบนก็ได้นี่ อันนี้คือ <laughs> วิ่งได้มากสุดแล้วค่ะทุกคน ช้ามาก ตัวเราเล็กมาก อุ้ย ใกล้ตายแล้วอะโอเค ตัดไม้กันก่อนนะคะ โอเค อุ้ยเจ็บ เราจะตายแน่เลยทุกคน เรามีบันไดนี่เนาะ อุ้ย อุ้ย นี่วางบันไดนะคะ แล้วก็ โอเค บันได โอ้ยจะลงหมด เกิดที่ไหนวะ อ้าว คือตอนแรกมาเราไม่น่าจะเกิดตรงนั้นนะคะ สงสัยเราบินเล่นก่อน โอเค ขออนุญาตบินไปที่เดิมนะคะ ที่นี่นี่หว่า ตรงนี้นี่เอง โอเค ก็ game mode เหมือนเดิม survival อ่ะอุ้ย จะตายแล้ว แล้วก็ลง อุ้ย จะตาย สวยละ สงสัยคิดผิดที่เลือกจะคิดผิดที่มาเกิดตรงนี้นะคะ โอเค เอาใหม่ เราตัดไม้ โอ้โห นี่ของเราเหรอเนี่ย โอ้โห ของเล็กมากเลยทุกคน อ่ะ โอเค ทุกอย่างได้ขึ้นมาแล้ว เราตัดไม้แบบดีๆดีกว่าเนาะ ตัดไม้อย่างนี้แล้วกันนะคะ น่าจะซอฟต์กว่าเยอะ <laughs> อุ๊ย ไม่ถึงอ่ะ ทำเป็น โอ้ย ไก่ ทำไมไก่ตัวใหญ่จัง คือไก่กับอย่างอื่นมันขนาดเท่าเดิมนะคะ มีแค่เราที่ตัวเล็กลง โอ้โห ลูกค้าใหญ่มากทุกคน ขวานกับที่ขุดนะคะ เราว่าเราต้องฆ่าน้องไก่ โอ้สวัสดี เราต้องฆ่าน้องไก่นะคะ เพื่อเพิ่มเลเวล นี่ได้เลเวลแล้วทุกคน ถึงจะได้แค่นิดเดียวก็เหอะ อุ้ย กระโดดอะไรก็ช้าหมดเลย <laughs> น่ารักจัง <laughs> มีอะไรที่เพิ่มเลเวลได้อีกบ้าง เราขึ้นกระโดดขึ้นไม่ได้นะคะ ต้องใช้บันไดช่วย ชีวิตดูเหนื่อยจัง จึ๊บ อุ้ย กระโดดวางบล็อกไม่ได้ทุกคน สมจริงดีนะ อ่ะ ขึ้นไปตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ต้องทำบันไดก่อนนะคะ โอเค ได้บันไดนะคะ เพิ่มมา3อัน จืด แล้วก็เก็บโต๊ะคราฟนะคะ อ่ะ โต๊ะคราฟไม่นะ ย้ายถิ่นดีกว่าทุกคน แถวนี้รู้สึกจะลำบากเหลือเกิน ว้ายจะตายแล้วจ้า ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ อ่ะ โอเค ขึ้น อย่าง slow motion เฮ้ย น้องไก่ เราเจอน้อง ยานี้ กลับมาก่อน อ่ะ บันไดหมดอีก เอาไก่หายอีก เอาประเด็น เราเดินขึ้น slab ได้ไหมทุกคน อ่ะ สวยแล้ว เดินขึ้น slab ก็ไม่ได้ โอเค ตอนนี้ที่คิดคือต้องบันไดอย่างเดียวนะคะ อ่ะ บันไดและบันไดเท่านั้น อุ้ย จะตายแล้ว ผึ้งมันคงไม่ทำอะไรเราใช่ไหม อุ้ย เข้ารังเหรอ นั่นไง ไม่ต้องกลับไปเอาของแล้วเนาะ เราฆ่าไก่แถวนี้ดีกว่านะคะ ไม่รู้ว่าอยู่ไกลไหม เอาตรงนี้นี่เองดีกว่า อุ้ยไม่อยากเจอ monster อะ ปรับ peaceful ได้ไหมอะ เอาวันแรกขอปรับก่อนนะคะ ไม่งั้นเราตายสถานเดียวเนี่ย ตัดไม้ใหม่แล้วกัน เอื้อมไม่ถึงแขนสั้นเกิน เราทำบันไดกันดีกว่า ไก่หายไปไหนหมดแล้ววะ บันได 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 ได้บันไดแล้วนะคะจึ๊บตัวเล็กไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ตัวเล็กแล้วอันนี้ตัวเตี้ยแล้วค่ะโอ้ยตกตาย ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมากว่าจะได้แต่ละบล็อกขอคืนแล้วกันนะโอเคได้ขวานแล้วอพยพอพยพแล้วจ้าอพยพแล้วจ้าขึ้นไป slow motion มากเราไปหาสัตว์เลยดีกว่าเนาะน้อนไก่กุ๊กกุ๊กอยู่ไหนน้อนอุ้ยแกะก็ได้เอ้ยอุ้ยแถวนี้แถวนี้ดีโอเคโอเคขอแค่เวลหนึ่งเท่านั้นลงมาเร็วลงมาเร็วโอ๊ยเขาหนีเราอะเอ้ามันหนีเราจริงด้วยทุกคนมันแกะสักตัวขอเราฆ่าสักตัวขอฆ่าสักตัวอย่าหนีอย่า นอนหนีโอ้ยโอ้ยค่ะต้องตายตายสิตายสิตายอีกทีเดียวนะคะทุกคนวิวัวโอเคแกะตายแล้วนะคะตัวหนึ่งวิขอแค่เวลเดียวก็ยังดี
1 hour later.
อ่ะตอนนี้เราเวลหนึ่งแล้วนะคะวิตัวใหญ่ขึ้นวิแกตัวใหญ่ขึ้นอุ้ยวิ่งเร็วขึ้นด้วยอุ้ยอุ้ยตกไม่เจ็บตกไม่เจ็บแล้วตกไม่เจ็บแล้วค่ะยังกระโดดไม่ได้เนาะอุ้ยแถวนั้นสัตว์เต็มเลยอะอพยพดีกว่าทุกคนเปลี่ยนที่จะเอาสักเวล3ก่อนแล้วว่าเราต้องทำดาบนะคะโอเคนอนลาก่อนนะครับโอ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็วไก่วิ่งเร็วจะเวล2แล้วนะคะไม่น่าลงเลยยังทำบันไดได้อยู่นี่ทำบันไดได้อยู่นะคะเช้าแล้วนอนหมูเยอะเลยนะคะจึ๊บลาก่อนอย่าหนีอย่าหนีโอเค เวล2แล้วนะคะเฮ้ยสูงขึ้นแล้วแต่ก็ยังกระโดดข้ามบล็อกไม่ได้เนาะตัดไม้นะคะตอนนี้น่าจะตัดได้กี่บล็อกแล้วนะ3 4เฮ้ย4บล็อกแล้วทุกคนโต๊ะคราฟอยู่ข้างบนนั่นน่ะไม่ถึงอ่ะฉันจะขึ้นยังไง โอเคทำโต๊ะคราฟใหม่แม่งเลยทุกคน บันไดต้องมาก่อนอย่างอื่นนะคะอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีค่ะอย่าหนีอุ้ยอีกตัวเดียวเท่านั้นค่ะเราขอโทษนะว้ายสูงขึ้นแล้วกระโดดข้ามบล็อกเลยแล้วทุกคนอันนี้ขนาดเท่าตัวจริงยังอะยังอุ้ยแต่ว่าใกล้แล้วนะคะโอเคเราตัดไม้กันก่อนนะคะอุ้ยเราตัดไม้ได้แล้วอะดีใจสุดๆไหนดูซิว่าสีมันขนาดไหนเชียวโอ้ยสั่นสั่นสั่นอ่ะอุ้ยวิ่งเร็วขึ้นอุ้ยวิ่งเร็วขึ้นเยอะเลยอันนี้ใหญ่กว่าคนปกติแล้วยังอะหรือว่าเท่ากันตรงนี้มีเหมืองใหญ่เนาะเมื่อกี้เห็นละอ่ะใหญ่เปล่าไม่รู้ว่าเหมืองแล้วกันโอเคเราขุดหินกันก่อนนะคะ pickaxe ไม้นะคะแล้วก็ขุดหินอุ้ยมีเหล็กเต็มไปเลยทุกคนก็มาขุดเหล็กแทนนะคะโอเคขุดเหล็กโอเค เผาเหล็กเผาเหล็กขุดเรื่อยๆนะคะโอเคเวล4ก็คุ้มค่าอยู่ทำ furnace แล้วก็เผาเลยเผาไปเลยไม่เผานี่ก่อนโอเค ระหว่างนี้ก็วิ่งลงไปหาถ่านแล้วกันนะคะนอนถ่านนี่ไงทุกคนเจอถ่านแล้วเอาเลเวลมาค่ะนอนเวลมาเยอะๆเลยครับมืดมากอุ้ยเหล็กอีกแล้วเหล็กเยอะเนาะแถวนี้ torch จะเวล5แล้วนะไปดูเหล็กที่เผาดีกว่าเนาะอุ้ยยังไม่ได้เผาเหล็กนี่หว่าโอเคเราขอลงไปสำรวจข้างล่างก่อนนะคะอุ้ยแร่อะไรอะขุดแล้วได้เวลไหมไม่ได้ต้องเวล5แล้วแหละอุ้ย5แล้ว5แล้วทุกคนสูงแล้วสูงแล้วอุ้ยตื่นเต้นกับการสูงขึ้นกลับไปเอาของกันก่อนนะคะเหล็กเมื่อกี้น่าจะได้แล้วเนาะก็จะได้เอาลงไปข้างล่างเลยอุ้ยสูงขึ้นเยอะเลยนะอุ้ย 6แล้วนะคะอุ้ยสูงขึ้นอีกแล้วอ่ะอุ้ยลืมปรับอ่ะปรับเป็น normal แล้วกันไปเลยได้ปะไปเลยแล้วกันเนาะขี้เกียจรอละอุ้ยสูงอ่ะอุ้ยไปไม่ได้อ่ะเอาจริงดิเฮ้ยทานอีกแล้วเอาจริงๆก็เป็นอุปสรรคกับการลงเหมืองอยู่นะคะเฮ้ยทุกคน7แล้วอุ้ยตัวติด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 อุ้ยทุกคนนี่มันกดนี่มันย่อเองนะอันนี้มันย่อเองนะคะเข้าไม่ได้ว่ะเข้าไม่ได้ อันนี้มันย่อเองทุกคนติดติดหัวเอื้อติดโอเคมีทางขึ้นอยู่นะคะอ่ะอันนี้ยืนแล้วอุ้ยสูงมากแก ขึ้นไม่ได้ อะไรครับเนี่ยจะ8แล้วนะคะให้8ไปเลย8 8อุ้ยอยู่ยากอยู่ยากเวล10นี่จะออกจากเหมืองได้ไหมอะจริงนี่แค่เวล8นะคะหัวติดมากตัวเบลเลอร์เลยเราแถวนี้ฐานเยอะอะทุกคนเวลมันปั๊มได้ง่ายมากเลยกลัวจะออกไม่ได้เหมือนกันนะเข้าไม่ได้เอาแล้วเดี๋ยวก็ตรงนี้นะคะมีอะไรไหมติดติดทุกคนเราว่าถ้าเราเวล10เราจะออกจากเหมืองนะคะจะ9แล้วนะคะ9แล้ว9แล้ว9 9 9อีกนิดอีกอันเดียว <laughs> ตัวใหญ่มากทุกคนอันนี้มันคืออะไรหินอ๋อมันคือหินนะคะหินย้อยโอ้จะย้อยไม่ย้อยไม่รู้แต่ติดหัวเนี่ยโอเคเสียง monster เต็มเลยรอต้อนรับเราอย่างดีอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บฆ่าได้ไหมอุ้ยฆ่าได้ฆ่าจากที่ไกลได้นะคะทุกคนว้ายเชี่ยจะตายแล้วไม่เอาแถวนี้เดือดนะคะทุกคนอย่าให้มันมาเนาะเฮ้ยจะเวล10แล้วอะยังไม่พร้อมอ่ะทำอาหารดีกว่าเราฆ่ามาซะเยอะเลยทำอาหารกินกันนะคะกินอาหารงำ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 มาเลยเราพร้อมลุยมากตอนนี้โอ้ทุกคนเราไปไม่ได้จริงเราออกจากเหมืองเลยแล้วกันไหม หรือว่าเวล10เลยเวล10เลยแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเราทำอันนี้ก่อนดีกว่านะคะโล่โล่โล่ทำโล่ ทำชุดเกราะไปเลยดีไหมเดี๋ยวค่อยขึ้นไปทำแล้วกันนะคะโอเคเดี๋ยวขอเวล10แล้วก็จะออกไปแล้วนะคะ spawner จริงด้วยนะคะตัวอะไรซอมบี้เหรอติดชิบหายหมดครับทุกคนทุบจากตรงนี้ได้พังแล้วเวล10แล้วเวล10แล้วแก spawn ตัวอะไรอ่ะวายวายวายแกเราจะออกยังไงล่ะทีนี้เสียงอะไรวะโอเคไปเถอะทุกคนขึ้นได้ลงไม่ได้นะคะ <laughs> เอื้อสูงเกินก็ลำบากสูงเกินก็ลำบากนี่ขนาดย่อแล้วนะต้องคลานแล้วแหละโอเคงั้นเราทำ trapdoor แล้วกันนะคะไม่ได้ละไม่ได้การว่ะจริงพอไหมให้หมดเลยทั้งตัวได้ปะเนี่ยโอเคแล้วก็ทิ้งมันไปของที่เราไม่ต้องการอ่ะแล้วก็เอาโต๊ะ craft มาโต๊ะ craft โอเคแล้วก็เอา trapdoor นะคะอุ๊ยผิดที่เว้ยนี่ทุกคนโอ้แล้วคานง่ายกว่านะคะทางออกอยู่ไหนวะทุกคนโอเคคานนะคะไปออกจากที่นี่กันดีกว่าทางไหนอ่ะไม่ใช่นะคะทางนี้ทางนี้โอเคทุกคนใกล้แล้วนะคะรู้สึกว่าจะข้างนอกนี้ถูกไหมใช่ไหมนะโอ้ติดอีกแล้วนะคะโอเคไปได้แล้วอุ้ยตรงนั้นไงใช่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 ชีวิตของเด็กที่ต้องมาอะไรครับเนี่ยว้ายยังไม่ได้อีกคานไปแล้วนะคานต่อไม่รอแล้วนะโอ้โหคานจริงทุกคนตัวเบลเลอร์เลยอ่ะคานขึ้นละหนูคานขึ้นแล้วนะติดนิดนึงย่าเฮ้ยเหมือนอยู่ขุมนรกโอ้โหตัวเบลเลอร์ทุกคน <laughs> ได้เหล็กมานะขุดเหล็กมาไม่เยอะด้วยสิไม่เป็นไรแล้วกันเนาะขุดมาไม่เยอะนะคะก็ยังพอทำได้อยู่โอเค อ่ะก็ทำเสื้อโอเคทำเสื้อนะคะทำอะไรได้บ้างเอ่ยอะไรที่เราไม่ต้องการเราก็ทิ้งไปนะคะทุกคนตอนนี้เนี่ย บันไดไม่เอาแล้วเนาะอันนี้ไม่เอานะคะอันนี้ไม่เอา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 โอเคอันนี้ก็ไม่เอาโอเคค่ะอุ้ยดาบเบลเลอร์เลยเราทำกางเกงดีกว่านะคะโอเคเราใส่เสื้อก่อนแล้วก็เราน่าจะนอน save ด้วยดีกว่าเนาะนอนได้ไหมอะเนี่ยกด save ก่อนโอเคเราขอสำรวจแถวนี้ก่อนนะคะมีอะไรบ้างเอ่ยฆ่าหมูดีกว่าอยากเวล11เฮ้ยทุกคนเราอยากทดลองอะไรอะเราอยากเซตดูว่าถ้าเกิดว่าเราเลเวล50อย่างเงี้ยมันจะ <laughs> เป็นยังไงอะเวล50เลยนะแกลองดีกว่าไหม game mode เคตอนนี้ game mode creative แล้วนะคะเรามาปั๊มเวลกันดีกว่าเนาะปั๊มเวลปั๊มเวลเอามาสัก2 3เอาให้หมดนี้แล้วกันนะ4 5โอเคแล้วก็ game mode survival นะคะอุ้ยเสียงยังหายเลยทุกคนเสียงหายเลยอ่ะอุ้ยเวล20นะคะตอนนี้โอ้โหสูงมากเดี๋ยวขอสัก50แล้วกันเนาะ50 50 50แล้วไปตะลุย The End กัน50มันใหญ่ไปแม่แกเอาไงดีทุกคนประมาณ40ต่างอะไรกันวะโอเค30พอนะคะกลัวมากตอนนี้กลัวตัวเองนะเอากลับคืนไปนะคะ30โอเคตอนนี้นะคะเราเวล30นะคะโอเคก็ตัวสูงมาก <laughs> ไปเรากางเกง ได้กางเกงแล้วก็รองเท้าหมวกนะคะพอดีเลย โอเค เอ๊ะไม่มีดาบนั่นสินะเราไม่มีดาบนะคะโอ้โหสูงมากโอ้โหโอเคเรางั้นเราขอเสกดาบแล้วกันนะคะทุกคนอันนี้เรามาเล่นแบบไม่ต้องซีเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะคะเราขอดาบเพชรหรือดาบเหล็กดาบเหล็กแล้วกันนะคะเซตเหล็กโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาทำประตูกันนะคะเรามาทำประตูไป The End กันนะคะตรงไหนดีตัวอะไรอะน่ารักจังอุ้ย ทุกคนดูขี่ดิอ่ะนั่งไม่ได้ละเนี่ย น่ารักอ่ะโอเคทำตรงนี้แล้วกันเนาะ The End นะคะ End Portal โอเคเพราะว่าถ้าเกิดว่าให้เราค้นหา End Portal นี่น่าจะโอ้โหแบบลำบากกับชีวิตพอสมควรเลยนะคะ อ่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ได้แล้วนะคะไปไม่ได้ <laughs> สูงเกินฮะฉันไปไงเดียอย่างเงี้ยทุบได้เฮ้ยทุบได้อ่ะใช่ถ้าทุบได้แล้วเราเข้าไปก็ได้ได้แล้วนะคะโอ้ยโอ้ my god โอ้โหทุกคนโอเค game mode survival นะคะไปตะลุยมังกรอ่ะอย่างนี้เลยอุ้ย อุ้ยตีได้ ตีถึงด้วย <laughs> ทุกคนตีถึงนะคะตีถึงงั้นก็ตีไปเลยสิคะตีไป3 4นะคะ4แล้วก็เดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ย1 2 3 4อ่ะ5ตรงนั้นสูงเกินอะอย่าไปสนใจมังกรนะคะตอนนี้ช่างมังกรไปก่อนเราเอาตรงนี้ก่อนโอ๊ย6ตรงนี้ด้วยจึ๊บโอเค ลงโลโลอะไรไม่จำเป็นนะคะตอนนี้ ใกล้แล้วนะคะรู้สึกว่าที่หนึ่งไหมหมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอตรงนั้นนะคะตรงนั้นยังไม่ได้เลยติดหัวโอเคตรงนี้สวยแล้วทุกคนเหมือนบล็อกจะไม่พอนะคะพอนี่ว่าพออยู่พออยู่พออยู่ โอเค อุ้ยไม่มีแอปเปิลทองฮะจำเป็นไหมอะกินนะงำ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 กินอย่างเงี้ยนะไม่จำเป็นหรอกเนาะก็ไหนอยู่ไหนมังกือตรงนั้นอะตรงนั้นยังไม่พังนะคะอุ้ยโดนดันอะโดนดันอะโดนดันอะ ลากรน้องมังกรตายแน่นอนนะคะอย่างงี้มาอุ้ยอุ้ยจะตายอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทุกคนอ่ะมาสิเราขอสัก2ลูกนะคะก็ลืมเนาะโอเคมาอุ้ยตีระยะไกลนะคะอุ้ยทุกคน <laughs> อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 นะคะเจ็บนะเจ็บนะดาบเหล็กนะคะพิชิตมังกรดาบเหล็กพิชิตมังกรจะตายแล้วมังกรเอ๊โคตรสุดยอด จะตายแล้วนะคะมาถึงเราเนี่ยเราจะตายแล้วเหมือนกันอุ้ยอุ้ยทำอะไรไม่ได้หรอกคิดว่าไงฮะอุ้ยมังกรมันไม่ใช่ดิ Enderman มันเบียดอะอุ้ยเจ็บเจ็บอ้ายเจ็บโหเนื้อสัตว์อุ้ยทุกคนไม่พอไม่พอจริงจริงไม่พอเดี๋ยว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 ขออีกขออีกขออีกให้ตายไปเลยแล้วกันนะก็อย่าซีเรียสนะทุกคนเรามาปราบมังกรแบบขำๆอุ้ยตายไหมวะหมายถึงเราเนี่ยจะตายไหมโอ้ยคือน่ากลัวกว่ามังกรตอนนี้ก็คือ Enderman พวกนี้อะทุกคนอุ้ยจะตายแล้ว Enderman แรงมากโอเคดาบเหล็กนะคะกับมังกรลาก่อนโอ้ยยังไม่ตายเว้ยนี่ปิวแล้วนะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแก โอ้ยโอ้ยค้างเลยนะคะ Ender Pearl ตีแรงมากไม่ใช่ Ender Pearl อะไรวะ Enderman ตีแรงมากนะคะโอ้ยแหลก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  อ่ะอ้าวเมื่อกี้แหลกแล้วก็ค้างแล้วก็ตายอ้าวเฮ้ยเยี่ยมเลยทุกคนตัวเล็กเหมือนเดิมนะคะ <laughs> โอเคก็ดาบเหล็กพิชิตมังกรนะคะกับความสูงเวล30ของเขา ตอนนี้ก็มาอยู่กันในช่วง 4R จะเป็นเซนเซ ซึ่งคำแรกที่เราจะมาสอนกันในวันนี้นะคะก็คือคำว่าอิราชัยมาเซแปลว่ายินดีต้อนรับนะคะซึ่งเราจะได้ยินคำนี้กันบ่อยๆตามร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะแม้แต่ร้านอาหารญี่ปุ่นในไทยเราก็มีคำนี้นะ คำที่สองนะคะคำว่าโอกาเอรินาไซ หรือจะพูดย่อๆว่าโอกาเอริก็ได้นะคะแปลว่ายินดีต้อนรับกลับซึ่งเราจะได้ยินคำนี้บ่อยในอนิเมะมากเลยนะคะแบบฉากที่ตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยกำลังกลับบ้านเนาะแล้วก็มีเสียงคุณแม่พูดขึ้นมาว่าโอกาเอรินะคะแบบนี้เนาะซึ่ง คุณแม่พูดว่ายินดีต้อนรับกลับบ้านนั่นแหละค่ะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง 4Rrz ด้วยนะคะใครที่อยากจะให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย